ได้ยินป้าใส่ไปเลยใช่ไหม
เออใส่มาเลยใส่มาเลยมาหน้าบ้าน
ได้
เออไอ้ดวยบอกไอ้ดวยบอกไอ้ดวยบอกไอ้ดวยคุยกูแล้วเมื่อกี้บอกให้เดินใส่เลย
ใครบอก
ไอ้ดวยอ้าว
ไอ้ดวยบอกมึงตอนไหน
เมื่อกี้ไอ้กระซิบเลยไอ้ดวยบอกเออไอ้เดินใส่เลย
เวทถ้ามึงยังไม่ตีบอลเสร็จภายในวันสองวันเนี้ยมึงเต็มตัวเลย
ไอ้เซิร์ฟเรียก
ครับลุง ไอ้เนื้อกลับมาแล้วใช่ไหม ตามมาก่อน
อันตีบอลได้ครับจาน ตีบอลติดยังอ่ะ
อ่ะลุงแล้วได้ข่าวว่าลุงเรียกไอ้เจ็ดไม่รู้กี่รอบแล้วไม่เหรอแล้วผมไปถามมันยังไม่รู้ชะตาชีวิตเลยอ๋อโอเค
จานตีบอลติดยัง คุยใครอ่ะ
หัวไหล่หัวไหล่
ตอนนี้เอ้ยมีใครช่วยคิดหน่อยดิว่าจะ
ลุงครับ
ฝากดันของให้น้องไปเลยฝากดันของให้น้อง
ไอ้ตัว
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
มี
ไปใส่ชุด JK แล้วกลับมาหน้าบ้านดิไปใส่เสื้อผ้า JK แล้วมาหน้าบ้านเลย
ครบ
เอามา
เดี๋ยวฝากทำดันพวกบอลให้เป็นหน่อย อาจารย์ถูกฟังจานดีเลยอ่ะ
มาละ ไม่ดีเลยแล้ว
ฝากดันของดันบอลให้เป็นหน่อย
เด็กขึ้นก่อนให้
บอยอ่ะ
ไม่ต้องมาขอบคุณไอ้สัตว์
ไม่ผมเอารถมาให้ครับ
โอเค
ไอ้ ก็อีกแม่งแบบสุดยอดอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่พูดให้กูหน่อยไอ้สัตว์
เออมึงนิดนึงดิเมื่อกี้
เอ้ยเหี้ยไม่ครับผมเอารถมาให้ครับโอ้โห
ไอ้เหี้ยหักหน้าจัดไอ้สัตว์ ยังไม่ได้มีคลิปลง TikTok เลย
มึงต้องรีบฟาร์มเลยนะพวกมึงอ่ะ
ครับผมครับ
มันเอามึงแน่กูบอกเลยมันเอามึงแน่
กูถ่วงเวลาให้พวกมึงได้นิดนึงนะ1 3 3
โคอี เชื่อปะแม่งน่าตลก แม่งน่าตลกมากเลย ที่โคอีแม่งทำแบบเนี้ย แล้วผมอะ ตอนที่ผมหยุดไปอะผมเพิ่งเสพเรื่องผมอะไปติดตามไปย้อนดูประวัติศาสตร์ของไทยมาอีกรอบหนึ่งเข้าใจปะแบบว่าอยากรู้ว่าทำไมไทยถึงไม่ เป็นอาณานิคมของคนอื่นอะไม่โดนล่าอาณานิคมอะ ไอ้เฮียโคอีเนี่ยแม่งคือไทยแลนด์สยามแน่นชัวร์
ที่ในมิดไนท์อะตอนนี้ต้องการ
แม่งโคตรเก่งไอ้เหี้ย จริง
ๆในมิดไนท์โอ้โห
แม่งถูกสำเนาถูกต้องมากๆไอ้เหี้ย
คือไม่ใช่กูละที่กู
ถูกมากๆโคตรถูกอ่ะ อยู่ๆแม่งก็จับ
คือกูไม่ได้อยู่
JK เป็น ทูตของแม่งเฉยอ่ะ แล้วก็ให้ JK ไปคุยกับ
ไอ้หยอดรู้ดีสุด
ฝรั่งเศส
เออหยอดอยู่แทบตลอด
ไอ้เหี้ย ชัวร์ แม่งโคตรใช่อ่ะ
แล้วมันอยู่ไหนเนี่ยแล้วมันอยู่ไหนเนี่ยไอ้หยอยวันเนี้ยมันอยู่ไหนเนี่ย
อยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วใจเย็นครับ
อาตี๋ผมใครแม่งให้พี่โอมเดินออกไปวันนั้นโคตรลั่นเลยรู้ครับผมพร้อม
เออพี่โอม
จุกไงจุก
ไอ้หยอย
อย่างเหี้ย
มันไม่โดนอะไรเลยแค่มันเสียรถ
เอาตรงแล้วลุงก็สงสาร
จากเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นอ่ะ
พี่โอมนะ ที่
แทนที่มันจะโดนแบบหนักมากอ่ะ
เขารวบรวมความกล้าตอนแรกเขาไม่กล้าแต่
คนก็ลืมละ
ปั่นเขาเสียแบบบอกว่าลุงเรียกเขามา แล้วแบบเขาก็งงอ่ะเข้าใจปะไอ้เหี้ยจุกอ่ะ
และไอ้ชักคือหมันเขี้ยวมากไอ้ชักคือแบบ
คือแล้วบอกมาให้พูดกับลุงว่า
เป็นมหาอำนาจ
พร้อมนะครับอะไรอย่างเงี้ย
เอามันไม่ได้
ไอ้จุกบอกว่าเนี่ยถ้าพี่ไปพูดอย่างเงี้ยปุ๊บลุงก็จะ
หน้าเขาเหวอเลยนะ
แม่น้ำก็แล้ว
ไม่อ้วว่านี้
พูดไปกวนก็แล้วกดดัน
ตอนเขาพูดเขายิ้มแย่เลยเขาบอกเอาไอ้
ท้ายไม่กระทืบแม่ง
ไอ้ยามไอ้เหี้ย
ไอ้ยามันรอนานมากพี่
มัน
รอ14 วันเพราะว่ามันไปยุบแก๊ง7 วันเข้าแก๊ง7 วันมันเลยโดนเยอะผมก็เลยงงเหมือนกันว่าอ้าวสรุปมันทำไมมันนานขนาดนั้น
เห็นเขาบอกว่าอย่างนั้นครับลุงแต่ ไม่รู้ว่ามัน14 วัน
เขาไงก็ท่าน
แป๊บนึงนะเบาเสียงก่อนไปมิดไนท์มา
ก็ที่ว่าผมเห็นก็คือมีพวกนายสก็อต
เสียงมันดังทุกทีถ้าเซิร์ฟพูดมันจะดังกว่าคนในเกมถ้าแบบว่า
ผักชีไอ้ม่วงครับลุง
เหี้ยจุกอะเหี้ยจุกอะเหี้ยจุกอะมันเหี้ยไอ้สัตว์
เฮียจริงนะเฮียจุกเฮียจุกนี่ชอบเอาคนมาแขวนนะไอสัตว์เนี่ย
มึงต้องแขวนมันบ้างเว้ยมึงต้องแขวนมันบ้างเว้ย
ไอ้เซิร์กบอกไอ้เนิร์กด้วยนะ
เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
ถ้ามันไม่มีเวลา
นี่เป็นเหี้ยอะไร
มึงพูดให้มันพูด
ยิ่งมีอะไรกูถามมึงยินนี่มีอะไรมึงยินนี่มีอะไรฮะ
เฮ้ยไอ้หย่อยใครที่อยู่ในมิดไนท์กับมึงตลอดบ้างวะของเราอ่ะ มึงอยู่ตลอดอ่ะ
โอ้ยเหี้ยนี่
รู้ยังนะ
ดูแล้ว
มีไฟอ่ะมีไฟตลอดอ่ะหย่อย ไม่รวมไอ้เหี้ยเจ็ดนะไอ้เหี้ยนี้ไม่มีมันไม่โชว์ให้กูเห็นเลย
มันมีตีสี่มีตีสี่
ไอ้ผักไอ้กั้วเหรอ
วันนี้กลางวันเห็นได้ผักด้วยกูเข้ามา
เออ
ว่าไงกูจะไอ้ผักกลับ
รอ
ขอความเห็นหน่อย
รอ
ได้ยินป้าใส่ไปเลยใช่ไหม
เออใส่มาเลยใส่มาเลยมาหน้าบ้าน
ได้
โอเค รับทราบ ขอบคุณครับ
เอางี้ลุงถ้าเป็นไอ้กลัวเดี๋ยวผมลองให้โอกาสมันอีกรอบก็ได้ เดี๋ยวผมลองคุยมาเอง
ไอ้ผัก
ส่วนไอ้ผักก็
ที่ได้ยินเสียงชื่อนี่คือมาจากไอ้เซิร์ฟคนเดียวเลยที่กูเคยได้ยินอ่ะ
ใช่ผมชอบมันไอ้ผักอ่ะ
เหมือนกันครับ
แต่มันติดเรื่องเดียวคือมันติดหญิง
งั้นคุยกับมันเรื่องผู้หญิงก่อน
น้องลุงต้องถามให้ชัวร์เรื่องเนี้ยต้องให้ชัวร์เรื่องเนี้ย
เอางี้ไหมอ่ะ
ไอ้เซิร์ฟติดปะ
ให้
ไม่มีครับผมติดลุงครับผมรัก
ให้โอกาสมันเรื่องเวลาครั้งหนึ่งแต่ถ้าเรื่องผู้หญิงคือไปเลย
ต้องบอกให้มันเคลียร์เลยไอเนี้ย
เรียกไอ้ผักปะ
เจ๊มึงต้องบอกให้กลัวมาหาพรุ่งนี้นะ
ไอ้เนิร์กดูดิลุง
โอเค
พี่เลิกให้ใส่มาเลย
ผมให้มันเปลี่ยนไงทำไมอ่ะ
พี่เลิกเขาให้ใส่
ไอ้ดวยบอกไอ้ดวยบอกไอ้ดวยบอกไอ้ดวยคุยกูแล้วเมื่อกี้บอกให้เดินใส่เลย
ใครบอก
ไอ้ดวยอ้าว
ไอ้ดวยบอกมึงตอนไหน
เมื่อกี้ไอ้กระซิบเลยไอ้ดวยบอกไอ้เดินใส่เลยผมก็ให้มันใส่มาเลย
บอกไอ้เหี้ยเอ็กนะบอกไอ้นวยบอก
อ้าว
อันนี้ส่งพี่โอมเลยอันนี้ส่งพี่โอมเลยอันนี้ส่งพี่โอมเลย
อ้าวเหรอไอ้เดินไปถอดกันไปถอดกันไปถอดกัน
อันนี้ส่งพี่โอมเลยอันนี้ส่งพี่โอมชัดจัดเลย
ต้องมีเวลากี่โมงถึงกี่โมงรับผิดชอบตัวเอง
ส่งเหมือนพี่โอมเลย
คิดถึงนะจังเลย
ได้ครับลุง
เอาเดี๋ยวครับนะ
กูไม่โอนะไอ้เหี้ยกูบอกเลยต่อให้น้องไอ้นวยน้องไอ้เซิร์ฟกูไม่โอยิ่งพวกมึง
10 ล้านเนี่ย
กูเอาพวกมึงหนักกว่าเดิม
จะจ่ายกูแล้วมีคนเก็บตังค์จะจ่ายกูแล้ว
เหมือน
เงินกูอะเอามึง
แต่มิดไนท์มันอยู่ตลอดนะมิดไนท์อยู่ตลอดนะไอ้เนิร์กอ่ะ
กูซื้อได้ด้วย
หนักกว่าพี่โอมอีกไอ้เหี้ยหนักกว่าพร้อมแล้วอีกไอ้เหี้ย
มึงก่อน
ของมึงได้ไงวะ
ไม่ได้ต้องมาคุย
เขาบอกให้ใส่ไปเลย
ไอ้แจ็คชอบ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 
ต้องไปเปลี่ยนไหมอ่ะ
ไอ้เจส
มึงก็ต้องไปเปลี่ยนเดี๋ยวโดนไปหรือเปล่าไปเปลี่ยน
ดูหน้าไอ้เหี้ยนี้อยู่
เฮ้ยพี่ตูนเรามาพี่ตูนพี่ตูนเดี๋ยวเราพี่ตูนเราก่อน
ปาโบลเอสโกบาครับ
ไม่มึงหนึ่งอย่างตอนนี้
ไม่มึง
มึงไปแก้มาถ้ามึงแก้ได้ค่อยมาคุยกับกู
หน้ามันเหี้ยไปว่าลุงเราไม่รับคนหน้าเหี้ยเข้าแก๊งนะ
ไม่แล้วมึงหันกลับไปดูพวกเรา
ไม่เราหน้าเราก็ยังหน้าเป็นผู้เป็นคนไง
ไอ้แจ็คมาด่าแรงเกินเซิร์ฟไอ้แจ็คด่าแรงเกิน
ในแก๊งอ่ะไอ้เหี้ยจุกไอ้เหี้ยสุดแล้วแต่ไอ้เหี้ยนี่เหี้ยกว่าแล้วเนี่ย
ด่าแรงเกิน
สวัสดีครับพี่
อันนั้นคือใครหรอ
ไอ้โนบิมึงรีบไปแก้เลยดิเราพร้อมอ่ะ
มึงสั่งแก๊ปมาส่งเลยอ่ะแบบเป็นผมนะเป็นผมนะผมสั่งแก๊ปเลยไอ้เหี้ยหาร้านเลยกูหาร้านเลยพรุ่งนี้ต้องถึงอ่ะ
มีใครอีกไหมเดี๋ยวคิดก่อนไอ้โชค
ไอ้เหี้ยนี่ฟรีใหม่เหรอ
ขาดกี่คน
ไม่เจอ
เออหยอยเจอโชคใครเจอโชคบ้างวะ
ไม่เจอไม่เจอ
มา
เจอเมื่อเย็นเจอเมื่อเย็น
เลิกละโชค
เจอเมื่อเย็น
ได้ยินเสียงอยู่นะครับ
ถ้าเอาจากกูแบบเห็นทุกวันเลยคือไอ้โมโหกับเมลอนเห็นทุกวันเลย
โมโหกับเมลอน
อันในมิดไนท์ก็เห็นนะแต่ไม่รู้มันมาหรือเปล่าอันนั้นนะไม่รู้มันมา
ใช่ไหม ลุงจะพูดว่าอะไร
ก็มาอยู่พี่
กูว่ายังว่ะ
สองคนเนี้ยไว้ก่อนเลยสองคนเนี้ยกูว่า
ชีมาละ
ปัญหากูอยู่แล้วแค่บอกเฉยๆว่ากูเห็นทุกวันเฉย
ๆมายืนข้างหน้า
เชื่อไหมโรเบิร์ต
กี่โมง
ผมพูดไป3 วันแล้ว
ผม
พูดว่า
แต่10 โมงครับแล้วก็ยาวครับ
ไอ้เซิร์ฟมานี่ดิมันเรื่องอะไรมานี่
ไอ้ลุง
ไอ้เซิร์ฟมันได้เวลาที่มึงแขวนแล้วไอ้เซิร์ฟได้เวลามึงแล้ว
แขวนมัน
คำเดิม
ไม่ได้แขวนไอ้เชกูโหวตมึงไม่มีใครโหวตมึงเลยนะไอ้สัตว์แต่กูโหวตมึงเพราะว่ามึงอ่ะอยู่ตลอดแล้วก็มีฝีมือ
รู้ไงว่าทำไม
แต่ติดอยู่เรื่องเดียวเลยมึงติดอย่างเดียวอ่ะ
ติดอะไรวะบอกไปพูดตรงๆเลยเซิร์ฟจากใจตรงๆบอกไป
ติดสิว
ไม่เซิร์ฟขอตรงๆเน้นๆ
เน้นๆเซิร์ฟเน้นๆ
แล้วพูดไป
เน้น
เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวมันจะเข้า
ติดแปด
ไม่มันจะเข้าตัวเองก็ดิเอาเป็นว่ามึงรู้อยู่กับใจไอ้ชี้ มึงต้องเคลียร์ให้ได้นะเว้ย
เออกูเคลียร์อยู่แล้ว
ไม่ถ้าเรื่องนี้ไอ้นี่กูไม่เอากลับเป็นรอบที่สองกูให้โอกาสนะ
ครับครับครับลุง
เออ
ฮะ
ไปทำเรื่องออกแก๊ง
ได้ยินไม่ที่กู
ครับโอเคครับ
กูคุยกับลุงไว้ก็คือ ถ้าเรื่องเวลา กูอาจจะให้โอกาสมึงครั้งหนึ่งสมมติว่ามึงเข้ามาแล้วนะแล้วมึงแบบมึงพลาดไปทีนึงอ่ะทำติดที่อะไรก็แล้วแต่อาจจะให้แต่ถ้าผู้หญิงมึงไปเลยแล้วมึงเหมือนมึงไม่ได้รู้จักพวกกูแล้วอ่ะ
ได้ครับได้
เออมึงทำได้เปล่า
ทำได้ครับ
ยาก
ไม่ได้เหมือนที่พูดแล้วกัน
แล้วก็ฟังด้วยนะทุกคนต่อไปนี้ขึ้นอาวุธรัวๆไอ้
แจ็คมึงกำลังทำให้กูดูแย่นะแกมึงอ่ะไอ้แจ็ค
เอา
เอาเลยเหรอ
ไม่เริ่มเลยเริ่มตั้งแต่เนี่ยให้พวกมันเริ่ม แต่
ใครไม่มีน้อยแล้วมั้งไม่มีน้อยแล้วมั้งเนี่ยอาวุธอะ
ไม่หมายถึงไอ้นี่ไงเพราะเราจะเริ่มตีกับโอเคอีกเดือนนึงอีกเดือนหน้าวันที่หนึ่ง
น่าจะถึงมีวันมีเวลามาอาทิตย์นึงอะอาทิตย์นึงอะ
พร้อมฟาร์มเกาะเอาเกาะที่อะไรใส่ให้สุด
ไอเวทมึงต้อง วอนะอย่าลืมส่วน ไอ้กลัวเดี๋ยวผมให้มาคุยกับลุงพรุ่งนี้แล้วกันนะครับถ้ารอบนี้มันไม่เปลี่ยนตัวเองอ่ะ อันนี้ของจริงเลยครับ
แล้วมันไม่อยู่หรอวันเนี้ย
น่าจะดึกแล้วน่าจะไปไม่คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรหรือเปล่า แต่วันที่ไม่มีอะไรนี่แหละมักจะมีเสมอ
ใช่ เป็นกูเอง
มีใครวะ
กูว่าตะบี้ตะบันอยู่อะ
มีใครวะนอกจากนั้นอะนอกจากไอ้โมโหกับ
ไอเดมอนไปไหนเนี่ยเดมอนน่ะยังไม่เห็นหน้าเลยอะ
เดฟาร์มอยู่เปล่า
เดมอนส่งชื่อไปแล้วครับรอ delay อยู่ครับเดมอนน่าจะวันจันทร์แม่จันทร์ก็อังคารครับ
เดมอนน้าต้องไปดูที่จีเหล็ก
ที่จีเหล็กอยู่ยังบ่อยอ่ะผมไปทีไรเจอทุกที
มันทำเฮียมันทำงานอย่างมันคุยกับหญิง
แจ็ครถมึงแจ็ครถมึง
เฮ้ยเขาเทแล้วเขาเทแล้วเขาเทแล้ว
ใครแล้ว
เฮ้ยรันแล้วรันแล้วรันแล้วเย็ด รันอินแล้วว่ะรันอินแล้วว่ะเย็ด
งั้น
พรุ่งนี้รถกู
ช่างแม่งแล้วก็เดี๋ยวเอาเงินน่ะ2 ล้านน่ะไปเอารถให้หมดเลย
เอาวอก่อนเถอะลุงวออะวออะวอ
ไม่แล้วก็วอด้วยแล้วก็รถด้วยไง รถไอ้เฮียตีเอาไปรีแฟต ไป
ใช่ เขาไม่ให้ครับรถวัวเขาไม่ให้
อ๋อรอบอ๋อรอบวันนี้รอบพวกไอ้
พรุ่งนี้ 4 ทุ่มตี
พรุ่งนี้ 4 ทุ่ม
พรุ่งนี้มารอเลยกูก็รอกูไปจองแล้ว
โอเค
4 ทุ่ม standby เดี๋ยว 4 ทุ่มไปนั่งรอหน้าเวทีเลย
โอเค
เฮ้ย32มันจูนได้แล้วไม่ใช่หรอ
เออรถคันไหน
ใช่32
ของแก๊งเรา
ได้
แก๊งเรารถคันไหนไม่ได้จูนป่ะแก๊งเราใครที่ถือรถอยู่อะ
พอส
พี่ตูนพี่33ผมอ่ะอ๋อนี่หรอ
พอส911กึ่ม
จูนได้ยังอาจารย์
โคตรสวย
ไม่น่าได้ ไม่น่าได้
ไป remap ดีกว่าไป remap
ต้องไป remap ต้องไป remap
2 ล้านจาน2 ล้านจานขายของในตู้เลย
โอเค
คุ้มจัดผมเห็นรถลุงอ่ะชน18ตลบอ่ะพี่พิงค์
ของเหรอ
ไม่เป็นไรเลยที่โคเคนอ่ะ ต้องไปรีต้องรีแล้ว
ไม่มีตังค์หาตังค์ก่อน
แจ็คบอกขายของในตู้กูวิ่งจะมีตังค์
มีที่ไหนละของในตู้
ไอ้แก๊งเราใครยังไม่ได้กลับบ้างนะมีใครบ้างวะพูดรายชื่อมาได้ป่ะไอ้ไทยมาพูดรายชื่อที่แก๊งเราใครไม่ได้กลับ
ลุงตอนนี้ยังไม่ได้กลับใช่ไหมครับ
ใช่ดูพูดดิ
ไอจี1จอร์ด2โชค3ครับลุง
กูชอบไอจีนะ
ไอทากะ
ผมคิดถึงไอจี
ใช่ใช่
ลุงผมลืมบอกผมคิดถึงไอจีนะ
ไอจีไอโฟกเป็น5
มันไม่เล่นนะมันไม่เล่นนะ
ที่ผมต้องโทรแป๊บหนึงนะ
เจ
มันเข้ามันบ้าข้างเลี้ยงหมูเลี้ยงงัวอยู่ครับ
เจ6
ตอนผม
เมลอน7
อยู่นะเวลาผมอะ
โมโห8
นะฝากนับแป๊บหนึ่งครับที่ผม
ถ้าเวลามึงไม่รู้อ่ะ
ตอนเนี้ย8แล้ว
ก็อาจจะอยู่
ไออีจีมึงอยู่ไหน
อ้าวอยู่ด้วย
อ้าวอยู่เหรอ
ไอ้มันอยู่ช่วงนี้ผมยังแท็กดาบอยู่เลย
อยู่ไหน
ไอ้ม่วง9
ไอ้ม่วงกลับแล้วไม่ใช่เหรอ
ใครทหารเหรอ
ไม่กลับม่วงไม่ได้กลับ
คุณลุงอยากเจอมันไหมครับผมจะได้เรียกมันมา
เอามา
เจมึงมาบ้านหน่อย
ไอ้เต๋ยอีก10
ไม่มันคือ300โลหญิงมันคือ300โลในฝัน
ไอ้เต๋ยที่ติดงอมเลยเหรอไอ้เต๋ยอะ
เต๋ยเจ๊แฟงเดเจ๊แฟงอีกคน
เจ๊แฟงอะ
เมื่อกี้กูนับแล้วไงทากะเจ๊แฟงก็10แล้วไง
10
ทากะ
ผมนับไปก่อนหน้านั้นแล้วครับ
ดอลลาร์
ไม่ทากะมันกลับมาบ่อยมันอยู่บ่อยป่ะไอ้ทากะไม่ค่อยเจอ
ต้องถามพวกไอ้โชคไอ้โฟก
ก็มีพี่จอร์ดได้ป่ะครับ
ใช่ใช่จอร์ดบางจัดใช่
บางจัดไม่ค่อยอยู่
ไม่อยู่นู่นแกอยู่นะครับแก
เดี๋ยวครบแล้วมึงฟังนะเดี๋ยวไล่
ครับ
โชคกั้วใครได้คนหนึ่งเมื่อกี้ที่มึงพูดตอนแรก3คนแรกอะโชคกั้ว
ไอ้ไบมึงไปฟาร์มไม้มาเลยนะไอ้เวนรู้ป่ะเนี่ย
ผมฟาร์มแบบ 100% เลยพี่
จอร์ดโชค
ผมมีไฟมากเลยวันนี้ผมทำอะไรไม่ค่อยได้เลยชุบเพื่อนเดียวเลย
เมลอนโมโห
ไม่ทัน
แก๊งเราน้อยต้องมีอาวุธ
ลีแล้ว
ม่วง
ได้พี่ผมจะฟาร์ม
ไอเดอร์เนี่ย15คนแล้ว
แล้วก็เป้าหมายไอ้เหี้ยสมขึ้นปืน
เสียงมึงไม่ไหวแล้วนะ <laughs> มาแบบ100%